PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ความท้าทายสำคัญสำคัญเลยนะครับ ในการพัฒนายาแอนติบอดีสังเคราะห์ หรือที่เรียกกันว่า MABS
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือไม่ใช่แค่ให้มันมีประสิทธิภาพนะ แต่ต้องแน่ใจด้วยว่า ปลอดภัยกับคนไข้ แล้วก็ผลิตได้จริงในสเกลใหญ่ ๆ ด้วย
ใช่เลยค่ะ จากข้อมูลที่เราดูกันมาในหัวข้อวิศวกรรม MABS ความปลอดภัยและการผลิตเนี่ย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน 2 เรื่องหลักๆ เลยนะคะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ก็คือ 1. การออกแบบ MABS ยังไงให้ร่างกายเรายอมรับมันได้ ไม่สร้างภูมิคุ้มกันมาต่อต้าน
อืมสำคัญมาก
และ 2 ก็คือการปรับปรุงตัวยาเองให้มัน มีความคงตัวมากขึ้น ผลิตได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจกลยุทธ์ทางวิศวกรรมที่อยู่เบื้องหลัง ยาชีววัตถุพวกนี้ ให้เห็นว่าทำไมมันถึงใช้ได้ผลจริง ๆ กับผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ที่ว่าสำคัญมากๆ คือการลดการตอบสนองของภูมิคุ้มกัน หรือ immunogenicity ที่ร่างกายอาจจะมองว่ายาเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอม
ใช่ค่ะ ปัญหานี้มันเกิดขึ้นได้จากหลายอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวแอนติบอดีเองที่อาจจะมีส่วนที่มาจากสัตว์หลงเหลืออยู่บ้าง
อ๋อครับ
หรือการที่โมเลกุลยามันมาจับตัวกันเป็นก้อน หรือ aggregation นะคะ
เหมือนโปรตีนมันติดกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เล็กๆ น้อยๆ หลังยาถูกสร้างขึ้น หรือ PTMs สิ่งเจือปนจากกระบวนการผลิต หรือแม้แต่วิธีให้ยาอย่างการฉีดใต้ผิวหนัง ก็อาจจะกระตุ้นได้ง่ายกว่าค่ะ
แล้วถ้าเกิดภูมิคุ้มกันถูกกระตุ้นขึ้นมาจริง ๆ สร้างสิ่งที่เรียกว่า ADA หรือ Anti-Drug Antibodies เนี่ย ผลกระทบมันเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ ผลกระทบมีตั้งแต่เบาๆ คือทำให้ยาออกฤทธิ์ได้น้อยลง หรือว่ายาถูกกำจัดออกจากร่างกายเร็วขึ้น
อืม
ไปจนถึงอาจจะเกิดผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ด้านความปลอดภัยเลย
ฟังดูน่ากังวลนะครับ แล้วเรามีวิธีจัดการกับมันยังไงบ้างครับ
กลยุทธ์แรก ๆ ที่ใช้กันก็คือ humanization ค่ะ หรือการพยายามปรับแต่งแอนติบอดีที่มาจากสัตว์ ให้มันคล้ายกับของมนุษย์มากที่สุด
ทำยังไงครับ
ก็อย่างเช่นเทคนิค CDR grafting ที่เหมือนเราเอาส่วนสำคัญที่จดจำเป้าหมายของแอนติบอดีสัตว์ มาปลูกถ่ายลงบนโครงสร้างของแอนติบอดีมนุษย์ค่ะ ตัวอย่างชัดๆ ก็คือยา trastuzumab หรือ Herceptin
เหมือนพยายามทำให้เนียนขึ้น แต่ก็ยังไม่100%
ถูกต้องค่ะ มันช่วยได้เยอะนะคะ แต่ที่ถือเป็นก้าวกระโดดจริงๆ คือการสร้าง fully human MBABS หรือ antibody ที่เป็นของมนุษย์ 100%ไปเลย
โอ้ทำได้ด้วยเหรอครับ
ทำได้ค่ะ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง Phage Display ซึ่งเหมือนเราใช้ไวรัสไปช่วยตกปลาหาแอนติบอดีของมนุษย์ที่ตรงเป้าที่เราต้องการที่สุด
เจ๋งเลย
อย่างยา adalimumab หรือ Humira เนี่ย ก็เป็นตัวอย่างของ fully human MBABS ค่ะ วิธีนี้ลดปัญหาเรื่องความเป็นสิ่งแปลกปลอมได้ดีมากๆเลยทำให้ยาใช้ได้ผลดีต่อเนื่อง โดยเฉพาะกับโรคเรื้อรัง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นการแก้ที่ต้นเหตุเลย ทำให้ร่างกายยอมรับยาได้ดีขึ้น ทีนี้พอแก้เรื่องภูมิคุ้มกันไปแล้ว ก็มีอีกด่านคือ ตัวยาเองก็มีความเปราะบางอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ ต้องทำให้มันคงทน พอจะผลิตเก็บแล้วก็เอาไปใช้ได้จริง
ใช่เลยค่ะ MBS เป็นโปรตีนโมเลกุลใหญ่ที่ค่อนข้างบอบบาง ปัญหาที่เจอบ่อยๆ ก็คือ aggregation หรือการจับตัวเป็นก้อนที่เมื่อกี้เราพูดถึงไป
ๆ ครับ
ซึ่งมันลดประสิทธิภาพยาแล้วก็อาจจะไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันซ้ำได้อีก นอกจากนี้ก็มีการสลายตัวทางเคมี หรือ degradation เช่นพวก deamidation oxidation ที่ทำให้โครงสร้างยาเพี้ยนไป
อืม
รวมถึงปัญหาเรื่องการละลายต่ำหรือ solubility ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญเลยค่ะ โดยเฉพาะเวลาเราอยากพัฒนายาฉีดที่ต้องใช้ความเข้มข้นสูง
ฟังดูมีจุดอ่อนเยอะเหมือนกันนะครับ และวิศวกรโปรตีนเขาจัดการกับความเปราะบางนี้ยังไงครับ
ต้องใช้หลายวิธีผสมผสานกันเลยค่ะ ตั้งแต่ protein engineering คือการออกแบบลำดับกรดอะมิโนใหม่ เพื่อเลี่ยงจุดที่มันอ่อนแอ หรือปรับปรุงให้มันเสถียรขึ้น
ครับ
แล้วก็มีการพัฒนาสูตรตำรับหรือ formulation ที่ต้องเลือกสารเพิ่มความคงตัว สารลดแรงตึงผิว หรือ buffer ที่เหมาะสม เหมือนจัดทีม support ให้ยานะคะ
เลือกส่วนผสมให้ดี
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องควบคุมสภาวะแวดล้อมในกระบวนการผลิตกับการเก็บรักษาให้เป๊ะมาก ๆ ทั้งอุณหภูมิ pH แสง ออกซิเจน
ควบคุมเข้มงวดเลย
ค่ะ แล้วก็มีอีกเทคนิคที่น่าสนใจคือ glycoengineering หรือการปรับแต่งหมู่คาร์โบไฮเดรตที่เกาะอยู่บนโปรตีน ซึ่งมันมีผลต่อการทำงานแล้วก็อายุของยาในร่างกายด้วยค่ะ
โห เรียกว่าต้องดูแลกันสุดๆเลยนะครับ เพื่อให้ยาคงตัว เก็บได้นาน ใช้สะดวก คุณภาพสม่ำเสมอ ทีนี้พอตัวยาดีแล้ว การจะผลิตยาคุณภาพสูงแบบนี้ซ้ำๆในระดับอุตสาหกรรมได้เนี่ย ก็ต้องมีการออกแบบกระบวนการผลิต แล้วก็ควบคุมคุณภาพที่ดีมากๆด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะสำคัญมาก ๆ เลย แนวคิดหลักคือ Design for Manufacturability
ออกแบบเพื่อการผลิต
ใช่ค่ะ คือคิดเผื่อเรื่องของการผลิตตั้งแต่ตอนออกแบบโมเลกุลยาเลย อาจจะใช้พวก computational modeling ช่วยทำนายปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็พยายามเลือกโครงสร้างยาที่ดูแล้วน่าจะผลิตง่ายทำให้บริสุทธิ์ง่ายตั้งแต่เนิ่นๆ
เป็นการวางแผนล่วงหน้าเลยนะครับ แล้วเรื่องการควบคุมคุณภาพล่ะครับ ต้องเข้มงวดขนาดไหน
หัวใจสำคัญตอนนี้คือแนวคิด Quality by Design หรือ QBD ค่ะ
QBD
ค่ะ คือเราต้องสร้างคุณภาพเข้าไปในกระบวนการเลย ไม่ใช่รอตรวจตอนสุดท้ายอย่างเดียว เราต้องระบุให้ได้ว่าคุณลักษณะอะไรของยาที่สำคัญจริง ๆ หรือ Critical Quality Attributes CQAs แล้วก็ปัจจัยอะไรในกระบวนการผลิตที่มีผลต่อมัน หรือ Critical Process Parameters CPPs
อ๋อ
แล้วก็ควบคุมปัจจัยพวกนั้นให้อยู่ในขอบเขตที่กำหนดไว้ค่ะ
แล้วการทดสอบหลักๆ เพื่อยืนยันคุณภาพมีอะไรบ้างครับ
การทดสอบมีหลายด้านมาก ๆ ค่ะ หลัก ๆ ก็คือทดสอบความบริสุทธิ์หรือ purity ดูว่ามีพวกยาจับเป็นก้อน aggregates ชิ้นส่วนยา fragments หรือโปรตีนแปลกปลอมจากเซลล์ที่ใช้ผลิต HCPs ปนมาไหม
ครับ
ทดสอบความแรงหรือ potency เพื่อวัดว่ายาออกฤทธิ์ทางชีวภาพได้ตามที่ควรจะเป็นหรือเปล่า แล้วก็ทดสอบความปลอดภัยหรือ safety เช่น ดูว่าปลอดเชื้อ ปลอดสารพิษ endotoxin ไหม ซึ่งต้องใช้เทคนิควิเคราะห์ขั้นสูงหลายอย่างช่วยกันค่ะ เช่น SEC CE ดูขนาดกับประจุ Mass spectrometry ดูโครงสร้าง หรือ bioassays เพื่อวัดการทำงานจริง ๆ ของยา
อืต้องใช้เครื่องมือเยอะเลย
ใช่ค่ะ และทั้งหมดนี้ต้องทำภายใต้มาตรฐาน GMP หรือ Good Manufacturing Practice ที่เน้นเรื่องระบบเอกสารที่รัดกุม ตรวจสอบย้อนกลับได้ทั้ง SOPs บันทึกการผลิต การตรวจสอบความถูกต้องหรือ validation และก็เรื่อง data integrity หรือความสมบูรณ์ของข้อมูลด้วยค่ะ
สรุปแล้วการพัฒนายา MBS นี่เหมือนต้องสู้ศึกสองด้านใหญ่ ๆ เลยนะครับ คือ 1. ทำให้ร่างกายคนไข้ยอมรับยาให้ได้
ค่ะ
และ 2. คือทำให้ตัวยาเองมันแข็งแกร่งพอที่จะผ่านกระบวนการผลิต เก็บรักษา แล้วก็ส่งไปถึงมือผู้ป่วยได้อย่างมีคุณภาพ
ถูกต้องเลยค่ะ
ซึ่งต้องอาศัยการผสมผสานความรู้ขั้นสูงมากๆ ทั้งชีววิทยา วิศวกรรม แล้วก็การควบคุมคุณภาพที่ละเอียดจริง
ใช่ค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า ด้วยความซับซ้อนแล้วก็ต้นทุนที่มันสูงขนาดนี้เนี่ย นวัตกรรมในอนาคตจะเข้ามาช่วยทำให้กระบวนการพัฒนาการผลิตพวกเนี้ยมันง่ายขึ้น เร็วขึ้นหรือว่าถูกลงได้ยังไงบ้าง
ๆ ครับ
เพื่อให้ยาวิเศษอย่าง MBS เนี่ยสามารถเข้าถึงผู้ป่วยทั่วโลกได้มากขึ้น แล้วก็เท่าเทียมกันมากขึ้นในอนาคตนะคะ